มันจะมีไม่กี่อาชีพที่แม้กระทั่งณตอนทำงานเนี่ยเราก็สร้างคุณค่าตัวเองได้ ซึ่งเรารู้สึกว่าทุกๆวันที่เราไปทำงาน เราสร้างคุณค่าให้กับตัวเอง แล้วคนไข้ ได้ทุกวัน ผมนายแพทย์พฤฒพงศ์ แสงจำรัส เป็นแพทย์ออร์โธปิดิกหรือศัลยกรรมกระดูกและข้อ เฉพาะทางด้านข้อเข่าข้อสะโพก ประจำโรงพยาบาลพญาไทหนึ่งครับ ที่มาของการเรียนแพทย์ตอนนั้นมีแค่นี้เลย คือเป็นเด็กทั่วไปที่ยังไม่ได้มีโอกาสที่จะรู้ว่าตัวเองควรจะเป็นอะไร เราไม่มีไอเดียว่าเราชอบอะไร ไม่มีความชอบ ไม่มีความใฝ่ฝัน หรือจริงๆอ่ะมีแต่ว่าไม่ได้สตรองพอ พอเราเรียนได้พอใช้ได้เราก็ไปตามกรอบ แล้วก็สอบโควต้าแพทย์ ก็ติดโควต้าแพทย์ ก็เลยมาเรียนแพทย์ เพราะว่าถ้าเราเรียนเก่งจบเป็นหมอเราจะสบาย ทุกคนมองว่าเราจะสบาย แต่ว่าทุกคนเนี่ยไม่รู้ว่ามันไม่สบาย ในแต่ละช่วงชีวิตเนี่ยเราเคยมองวิชาชีพแพทย์แต่ละแบบ คือคนเราพอ เราอยู่เรียนไปเรื่อยๆครับ เราจะอยู่เฉยไม่ได้ เหมือนกับว่าการพัฒนาตัวเองมันมีเกิดขึ้น พอเราหยุดนิ่งไม่ได้ในการพัฒนาตัวเอง เราค้นพบอะไรที่เราชอบ แล้วก็ถูกใจ แล้วก็เรียนไปมากๆเข้าเนี่ย เราก็จะเข้าไปสู่เวที่มันลึกขึ้น แต่ถ้าเราหยุดพัฒนาตัวเอง เราก็จะหยุดอยู่ตรงนั้น พอโตขึ้นมาอีก มุมมองเราก็เปลี่ยนไป เราก็ได้มองเห็นว่าอาชีพเรามันมีคุณค่าแม้แต่ตอนทำงาน คือถ้าเป็นตอนเด็กๆเราแค่คิดว่าเราทำงานได้เงิน แล้วก็ใช้ชีวิต มันจะมีไม่กี่อาชีพที่แม้กระทั่งณตอนทำงานนะเราก็สร้างคุณค่าตัวเองได้ ซึ่งเรารู้สึกว่าทุกๆวันที่เราไปทำงาน เราสร้างคุณค่าให้กับตัวเอง แล้วคนไข้ ได้ทุกวัน ผมคิดว่าจุดแข็งหลักๆของผมอาจจะมีอยู่สัก สองสาม ข้อ อย่างแรกคือการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง คือผมรู้สึกว่าผมไม่เคยเบื่อที่จะฟังเรื่องใหม่ๆ ในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริหาร เรื่องของ business เรื่องของการเงิน เรื่องอื่นๆทั่วไป ซึ่งพวกเนี้ย มันไม่ได้จำกัดเฉพาะว่าเราเป็นแพทย์แล้วเราจะรู้อยู่แค่นั้น แต่การที่เราพัฒนาในตัวเองในมิติอื่นเนี่ย เราสามารถที่จะเอามันมาประยุกต์ใช้ในชีวิตได้ เพราะฉะนั้นเรื่องของการพัฒนาตัวเองเนี่ยเป็นจุดแข็งหลัก ผมไม่เคยหยุดนิ่ง คือผมไม่เคยรู้สึกว่าจะมีอะไร ที่ทำไม่ได้ ไม่เคยปฏิเสธงาน ไม่เคยปฏิเสธว่าสิ่งเนี้ยเป็นไปไม่ได้ อันนี้เป็นจุดที่ผมคิดว่า มันทำให้การทำงานของเราเนี่ย เราไม่เคยมีคำถามว่างานนี้มันจะเป็นไปได้เหรอ เรามีแค่คำถามว่าเราจะทำยังไงให้งานเนี้ยสำเร็จได้ อันนี้เป็นจุดที่จริงๆต้องต้องอ้างอิง มาจากอาจารย์ของผม อาจารย์ทนายนิตเป็น mentor เป็น mentor ของผม ก็คืออาจารย์เนี่ยมีวิสัยทัศน์ที่กว้าง แล้วก็วิสัยทัศน์ที่ค่อนข้างพัฒนา ทั้งในรูปแบบของการสอนการผ่าตัดแล้วก็ไม่หยุดนิ่ง เพราะฉะนั้นผมก็มี role model ที่ดี เราก็เป็นไปตามนั้น ซึ่ง role model ผมก็ไม่ได้เคยมองว่าอันไหนทำไม่ได้ครับ ผมคิดว่าหมอที่ดีต้องประกอบไปด้วย หนึ่ง คือ empathy เราควรจะต้องเข้าใจคนไข้ คือเนี่ยผมเพิ่งมาได้เรียนรู้เรื่องของ empathy ในตอนที่ผมเข้าสู่เครือ บี ดี เอ็ม เอส และเข้าสู่พญาไท คนไข้ที่มาหาเราเนี่ยเขามีบริบทที่ต่างกัน เราอาจจะรักษาคนไข้ใน pattern เดิมหรือตามหนังสือตามรูปแบบการรักษาของเราอย่างเดียวเนี่ยมันรักษาไม่ครบทุกมิติ คนไข้ที่มาเนี่ยเขามีความต้องการในหลายรูปแบบ ถ้าเราไม่เข้าใจคนไข้ เราจะรักษาเขาได้ไม่ครบถ้วน แล้วผลสัมฤทธิ์ของการรักษามันจะไม่เกิด แต่ถ้าเราเริ่มต้นจากความเข้าใจ ปรับมุมมองของเราให้เข้ากับมุมมองของคนไข้ มันก็จะทำให้เราเนี่ยรู้ว่าเขาขาดอะไร แล้วเราก็เติมตรงจุดนั้น พร้อมด้วยการรักษาที่เหมาะสมในเคสนั้นๆ อันเนี้ยจะทำให้การรักษานั้นน่ะประสบผลสำเร็จ อันดับที่สองที่หมอทุกคนจริงๆควรต้องมี คือการพัฒนาตัวเอง การเรียนรู้แบบไม่หยุดนิ่ง จริงๆเขาสอนตั้งแต่สมัยเป็นแพทย์แล้วครับว่า lifetime learning ผมเห็นหลายๆท่านก็คือไม่ได้ไปประชุม ไม่ได้ประชุมราชวิทยาลัย ไม่ได้อัปเดตตัวเอง เราใช้ความรู้เดิมๆในการรักษามาตลอด เราก็รักษาได้ดีตาม evidence เมื่อหลายปีก่อน แต่ถ้าเราไปอัปเดตด้วย มันจะทำให้รูปแบบของการรักษาเนี่ยมันดีขึ้นและดีขึ้นไปเรื่อยๆ รวมทั้งจะดีกว่านั้นถ้าเรามองเห็นปัญหาในการทำงาน มองเห็น pain point คนไข้ หรือการรักษาบางอย่าง แล้วเราพัฒนาจุดนั้นให้เหมาะกับบริบทของตัวเอง ต้องเรียกว่า happy ครับ ทุกวันนี้เราไม่เคยเบื่อที่ขับรถออกจากบ้าน แม้ว่าจะใช้เวลา สี่สิบห้า นาทีกว่าจะถึงโรงพยาบาล ทุกๆวันแม้กระทั่งวันอาทิตย์ เราก็ขับรถเข้ามาเพื่อตรวจคนไข้ที่ admit อยู่ เราก็ยังรู้สึก happy อยู่ทุกวัน แล้วก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองที่อย่างน้อยถึงแม้ว่าเราจะออกจากบ้านทุกวัน แต่ลูกก็ไม่เคยรู้สึกขาด ลูกก็ยังดูภูมิใจกับการที่คุณพ่อออกไปดูคนไข้ แล้วตอนเที่ยงหรือบ่ายก็กลับมาอยู่กับลูก ผมรู้สึกว่าผมได้ทำสิ่งที่ผมพึงกระทำได้ ได้อย่างเต็มที่ในทุกๆด้าน ก็ภูมิใจ